เราอนุญาต ให้ชีวิตเราเป็นแบบไหนชีวิตเราก็จะเป็นแบบนั้น เพราะเราทุกๆคนค่ะคือผู้ที่สามารถลิขิตชะตาชีวิตของตัวเราเองได้ทั้งหมด ไม่ว่าวันนี้ ใครจะบอกกับคุณ ว่าคุณเป็นแบบนี้ได้คุณเป็นแบบนั้นได้ แต่สุดท้ายแล้วค่ะต่อให้ใครก็ตามบนโลกใบนี้ทั้งหมด เขาบอกคุณว่าคุณคือคนที่สามารถประสบความสำเร็จได้แต่วันนี้ค่ะถ้าคุณเพียงคนเดียวบอกกับตัวคุณเองว่าคุณไม่สามารถทำได้ คุณไม่เก่งคุณไม่ดีพอ คุณไม่สามารถประสบความสำเร็จได้นั่นเท่ากับว่าคุณได้อนุญาตตัวคุณเองให้เป็นไปตามสิ่งที่คุณบอกออกไป เพราะเมื่อคุณอนุญาตตัวคุณเองให้เป็นแบบไหนนั่นเท่ากับว่าคุณกำลังมุ่งความสนใจหรือคุณกำลังโฟกัสตัวคุณเองให้ไปสู่ในลู่ทางนั้น และแน่นอนค่ะทุกคนวันนี้เวลาเราโฟกัสสิ่งไหนเราจะดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้าสู่ชีวิตของเรา เหมือนวันนี้ถ้าคุณโฟกัสว่างานที่คุณทำอยู่มันยาก แน่นอนค่ะ คุณก็จะเห็นแต่เนื้องานที่มันยาก ที่คุณทำไม่ได้ หรือคุณโฟกัส ว่าชีวิตมันถึงทางตัน คุณก็จะเจอแต่ลู่ทางที่มันเจอแต่ทางตันหาทางออกไม่เจอ ทั้งทั้งที่ประตูทางออกนั้นมีอยู่ แต่คุณจะไม่เจอมันค่ะเพราะคุณโฟกัสแต่ว่าคุณเจอแต่ทางตัน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเปลี่ยนโฟกัสของคุณไป คุณบอกว่าชีวิตคุณมันมีทางออกที่ไปได้ไกลกว่านี้ คุณก็จะเจอลู่ทางเจอทางออกหรือคุณจะเจอประตูที่ไปสู่ลู่ทางใหม่และทางออกใหม่ของชีวิตของคุณ เพราะคุณอนุญาตตัวคุณเอง ให้เจอสิ่งที่มันเป็นทางออก คุณอนุญาต ให้เจอสิ่งที่ดีๆเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ คุณอนุญาตให้ตัวคุณเองเป็นแบบไหนคุณก็จะได้สิ่งนั้น เหมือนตอนนี้สถานการณ์ที่เกิดขึ้น เรื่องของโรคระบาด เราจะเห็นเลยว่ามีอยู่กลุ่มคนกลุ่มคนหนึ่งจะบอกว่า ตอนนี้เงินหายาก แต่อีกกลุ่มหนึ่งบอกเลยว่าเงินหาง่ายแล้วมันหาง่ายแล้วมันเร็วมากๆแต่วันนี้สองกลุ่มนี้ค่ะไม่มีผิดไม่มีถูกแต่อยู่ที่ว่าวันนี้ แต่ละกลุ่มโฟกัสสิ่งไหนในชีวิตของเขา เขาอนุญาตในชีวิตของเขาให้เป็นแบบไหน เมื่อเราโฟกัสว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แฝงไว้ด้วยโอกาสเสมอ เราก็จะมองหาแต่โอกาส แต่ถ้าเราเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่เราเห็นแต่อุปสรรค เห็นแต่ความยาก เห็นแต่ความเหน็ดเหนื่อย แน่นอนค่ะ เราจะเจอแต่เรื่องยากๆและหนักๆ แต่วันนี้มันอยู่ที่ว่าเราโฟกัสสิ่งไหนให้กับชีวิตของเรา เหมือนช่วงที่ปิ๋วทำ Network Marketing ค่ะ ตอนนั้นในระบบก็คือเรื่องของรถเบนซ์ เราก็โฟกัสว่าเราอยากได้รถเบนซ์สำหรับเราและคนที่เรารักได้นั่งอย่างปลอดภัย ก่อนหน้าที่เราไม่ได้ตั้งเป้าหมายเป็นรถเบนซ์ ปิ๋วก็จะเห็นแต่รถที่ไม่ใช่รถเบนซ์ เราก็จะไม่เห็นรถเบนซ์เลยหรือรถยุโรปเลย หรือกว่าที่เราจะเห็นก็สักคันหนึ่ง เราก็เลยรู้สึกไปเลยว่าการที่เราจะมีรถยุโรปมันเป็นเรื่องยากมาก ต้องคนเก่งจริงๆ คนรวยจริงๆ ถึงจะมีได้ แต่พอเราเปลี่ยนโฟกัสใหม่ กลับกลายเป็นว่า ปิ๋วเห็นแต่รถยุโรปเต็มไปหมดเลยค่ะทำให้เรามีความรู้สึกที่เปลี่ยนไปเลยว่า ว้าว การมีรถยุโรปแท้จริงแล้วมีคนมีกันเยอะมากเลย แสดงว่าจริงๆแล้วใครก็สามารถมีได้ นั่นค่ะ มันทำให้ปิ๋วมีความรู้สึกกับตัวปิ๋วเองเลยว่า เฮ้ย มันก็มีความเป็นไปได้ว่าฉันก็มีโอกาสที่จะมีรถยุโรปได้เช่นเดียวกัน นั่นเป็นเพราะว่า เราเปลี่ยนมุมมองในการโฟกัส พอเปลี่ยนมุมมองในการโฟกัส เราก็จะเห็นเฉพาะสิ่งที่เราโฟกัสเท่านั้น การลงมือกระทำของเราค่ะ ก็จะเป็นการลงมือกระทำที่เรารู้ว่าฉันสามารถเอื้อมถึงเป้าหมายที่ฉันปรารถนาได้ แต่ถ้าทางกลับกันค่ะ เรารู้สึกว่ามันไม่มีความเป็นไปได้ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ถึงแม้เราจะตั้งเป้าหมายที่เหมือนกัน แต่เราไม่ได้รู้สึกถึงว่ามันมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา เวลาเราลงมือทำค่ะ เราก็จะรู้สึกว่า โอ้มันเอื้อมไม่ถึง มันไกลเกินเอื้อม พอมันไกลเกินเอื้อมค่ะ เวลาเราลงมือทำเราจะไม่โฟลว์ไม่เบาสบายไม่อิสระ แล้วเราจะรู้สึกลึกๆอยู่ข้างในเลยว่า มันจะเป็นไปได้สำหรับฉันเหรอ หากวันนี้ค่ะคุณเป็นคนหนึ่งที่มีเป้าหมายในชีวิต ไม่ว่าคุณจะปรารถนาสิ่งใดก็ตามในชีวิต ให้คุณเปลี่ยนจุดโฟกัส แล้วคิดถึงเฉพาะสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้นแล้วรู้สึกเข้าไปว่า มันเป็นไปได้สำหรับชีวิตของคุณ เพราะคุณเปลี่ยนในการโฟกัสของคุณใหม่ นั่นหมายความว่า คำว่าทางตัน ไม่มีอยู่จริงค่ะ แต่เพราะคุณโฟกัสทางตันคุณจึงเจอทางตันคุณโฟกัสอุปสรรคคุณจึงเจออุปสรรคคุณโฟกัสความท้าทายคุณจึงเจอความท้าทาย โฟกัสแต่สิ่งร้ายๆเจอแต่สิ่งร้ายๆที่เข้ามาสู่ชีวิตของคุณค่ะ เพราะคุณอนุญาตตัวคุณเองให้เจอสิ่งนั้นคุณจึงเจอสิ่งนั้นในชีวิตของคุณค่ะ เรามีสิทธิอันชอบธรรม ในการที่เราจะปรารถนาหรือเราต้องการจะได้สิ่งใดในชีวิตเรามีสิทธิอันชอบธรรมค่ะ แต่เราต้องปรารถนาหรือลงมือกระทำสิ่งนั้น ด้วยการที่เราเชื่อมั่นศรัทธา และไม่ใช่การร้องโอดครวญและโอดโอย ดังนั้นค่ะเมื่อเราปรารถนาสิ่งใดในชีวิตของเรา เราจะสามารถค้นหาประโยชน์ที่มันเท่าเทียมกันได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดวิกฤตเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ให้คุณโฟกัสและมองหาผลประโยชน์เท่าเทียมในสิ่งที่ตรงกันข้ามนั่นคือโอกาส วิกฤตเกิดขึ้นเมื่อไหร่ความท้าทายเกิดขึ้นเมื่อไหร่ จงมองหาโอกาสเพราะมันมีโอกาสอยู่ในนั้นเสมอแต่อยู่ที่ว่าวันนี้คุณโฟกัสถึงสิ่งใดล่ะถ้าคุณโฟกัสถึงความท้าทาย คุณก็จะเจอความท้าทายค่ะแต่ถ้าคุณโฟกัสถึงโอกาสที่อยู่ในความท้าทายนั้นคุณก็จะเจอโอกาสนั้นค่ะ เพราะทุกๆอย่างค่ะมีสองด้านเสมออยู่ที่ว่าคุณจะเลือกมุมมองด้านไหนของสิ่งที่เกิดขึ้นเท่านั้น ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ คุณเลือกได้ค่ะว่าคุณจะมองด้านไหนมองหาโอกาส หรือคุณจะมองหาวิกฤต แต่ทั้งสองด้านนั้นทั้งโอกาสและวิกฤต มีด้วยกันในทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันมีประโยชน์เท่าเทียมกันค่ะยิ่งวิกฤตมากเท่าไหร่โอกาสยิ่งมากขึ้นเท่านั้น วันนี้ค่ะไม่ว่าคุณจะโฟกัสสิ่งไหน ไม่มีผิดไม่มีถูกค่ะ แต่อยู่ที่ว่าวันนี้ คุณต้องการให้อะไรล่ะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ คุณคือผู้เลือกค่ะ เพราะคุณทุกคนเลือกชีวิตของคุณเองได้ทั้งหมด ดังนั้นวันนี้ แค่คุณอนุญาตตัวคุณเอง ให้โฟกัสเฉพาะสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้น คุณทุกคนก็จะได้ในสิ่งที่คุณต้องการค่ะ